หลักของกฎหมายทวงหนี้เนี่ยสำคัญก็คือ 1 ห้ามทวงหนี้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ลูกหนี้ นะครับนะ เพื่อนฝูงอะไรใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ตัวลูกหนี้ห้ามไปทวงและห้ามเปิดเผยเรื่องหนี้ ให้กับบุคคลอื่นทราบเพราะมันจะทำให้ลูกหนี้อับอายเขาห้าม นะครับห้ามปลอมตัว แล้วการทวงหนี้ที่ถูกต้องก็คือถ้าเขาให้ที่อยู่ที่ไหนต้องไปที่นั่นไม่ใช่ไปที่อื่นยกเว้น ไอ้ที่อยู่ที่ให้ไว้ ลูกหนี้ไม่อยู่หรือติดต่อไม่ได้ถึงจะไปที่อื่นได้ หลักที่สองหลักเกี่ยวกับเรื่องเวลา นะครับเวลาในการทวงหนี้ได้เนี่ยมันจะต้องไม่อะไรหนึ่งไม่เช้าเกินไปไม่ดึกเกินไป กฎหมายกำหนดจันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม วันหยุดราชการ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น นะ นอกเวลาที่กฎหมายกำหนดเนี่ยคุณจะไปทวงหนี้ไม่ได้นี่คือหลักกฎหมาย นะครับไปทวงหนี้ภาคสนามถ้าคุณรับจ้างทวงหนี้คุณต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจเพราะลูกหนี้ไม่เคยรู้จักคุณอยู่ดีๆคุณก็มาทวงเขาคุณก็ต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจ นี่คือหลักลูกหนี้จ่ายตังค์คุณก็ต้องออกใบเสร็จ นี่คือหัวใจของการทวงหนี้แล้วก็ห้าม ทวงหนี้แบบข่มขู่คุกคาม ห้ามข่มขู่ห้ามดูหมิ่น ห้ามประจานห้ามทวงหนี้ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม นะอะไรที่ดูแล้วไม่เหมาะสมอ่ะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนี่ห้าม นะครับต่อไปก็เป็นเรื่องที่การทวงหนี้ในลักษณะ นะ หลอกลวง นะเช่นอ้างเป็นตำรวจทหารอ้างเป็นทนายอ้างเครดิตบูโร อ้างว่าถ้าไม่จ่ายติดคุก อายัดเงินเดือนยึดทรัพย์เนี่ยเหล่านี้เขาห้าม เพราะมันทำไม่ได้ครับเราเป็นหนี้ปุ๊บเจ้าหนี้จะมายึดทรัพย์ยึดบ้านเราไม่ได้ ถ้าเจ้าหนี้ต้องการยึดทรัพย์ยึดบ้านยึดเงินเดือนเจ้าหนี้ต้องไปฟ้องศาลอาศัยอำนาจศาล นะครับนี่คือข้อห้าม นอกจากนั้นใครเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะจะไปรับจ้างทวงหนี้เปิดบริษัททวงหนี้ไม่ได้ยกเว้นทวงหนี้ของตัวเองหรือบุคคลในครอบครัว เห็นไหมครับอันนี้หลักกฎหมายคร่าวๆเนี่ยนะพี่น้องประชาชนต้องทราบ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทวงหนี้เนี่ย สถาบันการเงินถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะผมเป็นวิทยากรมีหน้าที่ฝึกอบรมนักทวงหนี้ตามกฎหมายทวงหนี้ตอนนี้กำลังจะมีประกาศออกมาว่า นะประกาศเกี่ยวกับเรื่องข้อห้ามในการทวงหนี้ห้ามทวงหนี้เกินวันละ2 ครั้ง วันหนึ่งเนี่ยทวงหนี้โทรไปหาลูกหนี้ได้ไม่เกิน2 ครั้ง กฎหมายกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ นะจะทวงวันละ3 ครั้งไม่ได้เต็มที่ได้แค่2 ครั้ง แล้วก็กฎหมายที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้ก็คือว่า ถ้าติดต่อลูกหนี้ นะได้แล้วห้ามโทรไปหาลูกหนี้อีก นะครับในวันเดียวกันนะครับจำไว้เลยนะสมมุติตอนเช้าเนี่ยโทรไปหาลูกหนี้คุยแล้วตอนบ่ายห้ามโทรไปอีกยกเว้น นะครับลูกหนี้ยินยอมหรืออนุญาต นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าโทรไปลูกหนี้บอกว่า ตกงานตอนบ่ายโทรไปบอกว่าหางานทำได้หรือยังแบบนี้เขาเรียกว่ากวนเท้า นะโทรไปแย่ลูกหนี้แบบนี้ไม่ได้เข้าใจนะนี่คือกฎหมายที่กำลังจะออกมาใหม่ อาจารย์ในฐานะเป็นวิทยากรฝึกอบรมนักทวงหนี้ก็เลยเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังเพราะอาจารย์ก็อบรมให้กับพนักงานแบงก์เกือบทุกแบงก์ บริษัททวงหนี้ก็เกือบทุกบริษัทก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นี่ได้เล่าให้ฟังเรื่องทวงหนี้นะครับใครมีข้อสงสัย อยากจะเชิญอาจารย์ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทวงหนี้หรือกฎหมายทั่วไปอะไรก็ติดต่อมาทาง inbox มานะฮะเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นวิทยากรให้กับสถาบันการเงิน บริษัทการค้าขนาดใหญ่ขนาดเล็กๆคงไม่มีตังค์เชิญอาจารย์หรอกเพราะค่าจ้างมันก็พอสมควรแต่ถ้าบริษัทเล็กๆ SME อยากจะเชิญ นะครับมีเงินน้อยก็ลองเชิญมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพ ที่ทำมาหากินของอาจารย์เดชาเลยอาชีพหลักเลย นะครับนะฮะนะครับก็เล่าให้ฟังก็คือเป็นวิทยากรฝึกอบรมกฎหมาย แล้วก็เวลาอาจารย์บรรยายนี่ก็จะสนุกสนานเป็นหลัก นะสนุกสนานครื้นเครง นะครับไม่หลับ คุยสนุกสนานนะ จะคุยมันว่าจัดรายการทาง Facebook อีก Facebook เนี่ยมันออกอากาศไปทั่ว ก็พูดเพิดอะไรก็ต้องระวัง เดี๋ยวจะโดนฟ้องเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนร้องเรียนอะไรสารพัดพวกจะมาเผือกมาอะไรกันตลอดเวลาแต่ถ้าเวลาสอนหนังสือนี่มันวันนี้ หาตลอดพูดง่าย รับประกันความหาคนอื่นเขาสอนกฎหมายนี่น่าเบื่อหลับ ของอาจารย์ไม่มีเขาไม่มีหลับกระตุ้นตลอด นะมีมุกมีอะไรตลอดเวลานะฮะถ้าใครสนใจนะฮะจะเข้าฝึกอบรมอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้เล่าให้ท่านฟัง อ่ะหลายคนแชร์แล้วครับ หัวคะแนนรับ500จ่ายผู้มีสิทธิ์300อบุตรสบงนะครับ ชาวบ้านฉลาดมากหลอกเอาเงินผู้สมัคร รวยกันเป็นแถวดีดีดีครับดีเอาเข้าไป อาจารย์จัดการพนันให้หนักหน่อยใครเล่นการพนันก็เหมือนกันครับ นะครับเราจะแจ้งตำรวจ เราก็ไม่มั่นใจว่าตำรวจรับสวยหรือเปล่าโดยเฉพาะตำรวจท้องที่พี่น้องประชาชนแจ้งมานะครับ นะฮะเพราะบางครั้งมีบ่อนเอ๊ะทำไมตำรวจไม่รู้ชาวบ้านเขารู้กันหมดยกเว้นตำรวจ มันก็ทำให้สังคมตั้งคำถามตั้งข้อสังเกต ตำรวจเหล่านั้นนะครับคราวนี้ถ้าเราจะจับบ่อนจับอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ยตำรวจก็ไม่จับ แต่ถ้าถามผมนะถ้าคุณพบว่ามีบ่อนการพนันในพื้นที่คุณเนี่ยคุณหาพรรคพวกคุณปลอมตัวเข้าไปเล่น แล้วก็ถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดหรือทำยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ให้มีพยานหลักฐานให้ชัดเจนถ่ายหน้าถ่ายทะเบียนรถ ให้ชัดเจนรวบรวมพยานหลักฐานไว้ ผมแนะนำให้คุณไปแจ้งฝ่ายปกครองดีกว่าอย่าไปแจ้งตำรวจเลย เพราะว่า นะตำรวจเหล่านั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ไปแจ้งฝ่ายปกครองหรือแจ้งทหารแล้วก็ให้ไปจับ อันนั้นจะดีกว่าแต่คุณก็ต้อง นะระมัดระวังตัวเพราะว่าเดี๋ยวคุณอาจจะโดนกระทืบนะครับ เพราะว่าเราทำหน้าที่พลเมืองดีเราก็อาจจะโดนกระทืบ นะครับเราก็ต้องไปหาข้อมูลมีหลักฐานให้ชัดก่อนว่าเป็นใคร นะครับแล้วก็ไปให้ฝ่ายปกครอง นะครับ ถ้าฝ่ายปกครองยังไม่ดำเนินการอีกนะ ก็เอาไปให้สื่อมวลชนนะครับให้สื่อมวลชนเขา ออกข่าวนำเสนอข่าว ประจานมัน คือจับมันไม่ได้ก็ให้มันหยุด นะไม่ให้มันแพร่กระจายให้มันเลิกซะ นะครับอย่างน้อยๆก็จะช่วยกันแก้ปัญหาสังคมเพราะการพนันมันเป็นต้นเหตุของ ปัญหาครอบครัวปัญหาอาชญากรรมนะพอติดการพนันมันก็มีหนี้มีสิน อันนี้ก็ฝากไว้ นะครับ การดำเนินคดีกับข้าราชการนักการเมืองคนดังเศรษฐี ปัญหาคือมันไม่ได้อยู่ที่เส้นมันอยู่ที่ว่าหลักฐานไม่พอเพราะฉะนั้น ถ้ามีพยานหลักฐานแล้ว นะหน่วยงานของรัฐไม่ทำอะไรเลยก็ส่งให้สื่อมวลชนประจานผ่านสื่อมวลชนผ่านโซเชียล นะต้องช่วยกันประจาน นะอย่าไปกลัวติดคุกข้อหาหมิ่นประมาทอย่าไปกลัวเราต้องเสียสละ ทำอะไรเพื่อประเทศชาติของเรานะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะฮะนะครับนะถ้าพบเรื่องบ่อนการพนันการกระทำผิดกฎหมายหลักฐานเยอะๆ สมศักดิ์อายุ64แล้วยังติดตามตลอดอ๋อครับขอบคุณครับหลายๆคนก็เข้ามาแล้วก็แชร์นะครับรายการเราให้ความรู้กันเต็มที่ฮะ นะ ฝากไว้นะเรามาดูคอมเมนต์นะครับ นะเพื่อนเราถามอะไรกันมาบ้าง อัมพร อันนี้อะไร ซากิยาแล้วในเคสที่เขาบอกเลิกสัญญาทั้งที่เราจ่ายค่างวดแต่เขาหักค่าติดตาม 8-9 พันสัญญาเช่าซื้อจะถูกยกเลิกได้ไหมครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เวลาเราเช่าซื้อรถยนต์นะครับในฐานะที่ผมเป็นทนายของแบงค์นะ คุณต้องจ่ายเงินหนึ่งให้ตรงเวลาสอง ให้ถูกต้อง นะก็คือครบถ้วนเช่นงวดละ 7,000 คุณต้องจ่าย 7,000 ไม่ใช่คุณจ่าย 5,000 นะอย่างเงี้ยคุณต้องจ่ายให้ครบ นะตรงเวลาก็คือวันที่1ก็ต้องเป๊ะถ้าเกินเวลาคุณก็ผิดนัดแล้ว เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจ่ายเงินไม่ตรงงวด นะหรือจ่ายไม่ครบตามจำนวนที่เขากำหนดก็เท่ากับว่าคุณผิดสัญญา ถ้าคุณผิดสัญญาสัก3งวดติดกันเนี่ยเขาก็ให้เวลาอีกคุณ1งวดเขาก็เลิกสัญญาแล้วแค่นั้น นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกค่าติดตาม ค่าปรับค่าดอกเบี้ยล่าช้าต่างๆเหล่านี้ ก็มันเป็นข้อตกลงที่อยู่ในสัญญาเช่าซื้อคุณก็ต้องรับผิดชอบถ้าไม่รับผิดชอบเท่ากับว่าไอ้จ่ายเงินทุกงวดทุกงวดไปเนี่ยโดยที่คุณยังไม่ได้จ่ายค่าติดตามหรือเบี้ยปรับล่าช้าเนี่ย นะครับ ก็เท่ากับว่าในแต่ละงวดที่คุณจ่ายเข้าไปเนี่ยคุณชำระหนี้ ไม่ถูกต้องภาษากฎหมายนะเท่ากับว่าคุณผิดสัญญาเขาก็เลิกสัญญาได้แค่นี้เองครับ แล้วก็บริษัทไฟแนนซ์นะครับนะเวลาที่คุณผ่อนค่างวดแต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่อนไม่ตรงหรือไม่จ่ายค่าปรับ นะเวลาคุณจ่ายเงินไปเนี่ยนะเข้าบัญชีของไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็ต้องไปตั้งพักหนี้ไว้ ตั้งพักไว้ก็คือหมายถึงว่าเขายังไม่เอามาหักออกจากหนี้ที่คุณค้างชำระเท่ากับว่าคุณไม่ได้ชำระหนี้นั่นเอง เข้าใจไหม เข้าใจยังหลายๆคนบอกเอ้าก็โอนเงินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปตั้งพักไว้เขาไม่ได้เอามาหักหนี้ ก็เท่ากับว่าคุณยังไม่ได้ชำระหนี้ นะพอทัก3งวด คุณไม่จ่ายค่าปรับค่าติดตามเขาก็ถือว่าคุณผิดนัดชำระหนี้3งวดติดติดกันนะพอ3งวดติดกันปุ๊บเขาให้เวลาคุณอีก1งวดก็คือไม่น้อยกว่า30วันก็รวมแล้วประมาณสัก120วันคือ4เดือนก็เลิกสัญญาจบ เข้าใจนะอันนี้คือพูดแบบ หลักการถูกต้องเลยอะ ในฐานะเป็นทนายของสถาบันการเงิน ชัดเจนไหม นะเพราะฉะนั้นค่าปรับต่างๆเนี่ยคุณต้องจ่าย แต่ถ้าคุณไม่อยากจ่ายอย่างที่ถามมาเนี่ย ค่าติดตาม 8-9 พันอะไรคุณก็ไปคุยกับเขาแล้วให้เขาแขวนไว้ ต่างหากแล้วคุณก็จ่ายค่างวด ไปแต่ถ้าคุณจ่ายไม่ไหวคุณก็ไปคุยกับเขาเพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ นะครับ ขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้เข้าใจไหมครับ นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ เรียนให้พี่น้องประชาชนเข้าใจแบบถูกต้อง สาโรธออกกฎหมายใครถูกหวยชุดผิดกฎหมายดีไหม ก็ลองเสนอกองสลากดูนะ <laughs> นะครับ อะไรเนี่ยสันติตำรวจเขาห้ามเล่นการพนันเพราะอาจทำให้ทะเลาะกันทำให้ฆ่ากันถูกต้องครับ ทศกร ผมส่งคืนรถเพราะส่งไม่ไหวแต่มีหนังสือมาทวงค่าขายขาดทุนควรทำไงครับ ตอนที่คุณเอารถไปคืน ไฟแนนซ์ นะครับ ไฟแนนซ์รับคืนไฟแนนซ์สงวนสิทธิ์อะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยนะ ถ้าเป็นกรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไฟแนนซ์รับคืน นะครับ โดยไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็เท่ากับเป็นการเลิกสัญญาโดยปริยายแต่ถ้าไฟแนนซ์ยังติดใจเรื่องอื่นเนี่ยเขาก็ยังฟ้องในส่วนขาดทุนได้ ถ้าคุณอยากสู้ก็สู้ในประเด็นนี้ ว่าทั้งสองฝ่ายต่าง ไม่ติดใจ นะครับนะคือยอมเอารถคืนอย่างเดียวแล้วจบถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเลิกสัญญาโดยปริยายคุณก็ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรยกเว้นค่าขาดประโยชน์แค่นั้นเอง นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงในแต่ละคดีไม่เหมือนกันนะครับชัดเจนไหมครับ นะแต่ถ้าเกิดไฟแนนซ์เขามายึดรถคุณเพราะคุณโดนบอกเลิกสัญญาแล้ว นะแล้วเขาเอารถไปขายแล้วขาดทุนถ้าแบบนี้ก็คนละเรื่องกัน คุณต้องใช้ส่วนขาดทุนนะเช่นขาดทุนอยู่100,000คุณอาจเจรจาจ่ายสัก 30,000 จบอย่างนี้ก็ได้นะครับเข้าใจนะฮะ ประยุทธ์ถูกยืมเงินไม่มีสัญญากู้ยืมก็ฟ้องไม่ได้ฮะ เพราะกฎหมายบอกการกู้ยืมเงินต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้ นะถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือผมแนะนำอย่างนี้ครับ นะให้ส่งไลน์ไป ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามีข้อความว่ายืมเงินมีข้อความว่าจะใช้คืนแค่นี้ก็เอาไปเป็นหลักฐานเป็นหนังสือได้แล้ว นะเพราะข้อความทางไลน์ถือว่าเป็นหลักฐานเป็นหนังสือตามกฎหมายธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ก็ฟ้องได้เข้าใจไหมนะครับเคลียร์ไหม ให้ความรู้กันชัดๆ ข่าวด่วนมามหาเศรษฐีใจบุญแห่งแดนภารตะ ยกสมบัติให้มูลนิธิ ยกระดับคุณภาพการศึกษาเพิ่มอีกกว่า 200,000 ล้านโอ้โห บริจาคเงิน 2.3 แสนล้านเพื่อการศึกษาโอ้โห ฟังแล้วเป็นไงประเทศเรานะครับเศรษฐีรวยๆมีตั้งหลายคนไม่เคยคิดจะบริจาคเงินเหมือนกับเศรษฐีในต่างประเทศเลย เศรษฐีใจบุญของอินเดียบริจาคให้สังคม 7,500 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2.37 แสนล้านให้กับมูลนิธิการศึกษาโอ้โห นะประธานบริษัทซอฟต์แวร์ไวโปร โอนหุ้นที่ถืออยู่ นะครับ โอ้โหนี่ครับดีมากเลยครับรวยแล้วมันต้องแบบช่วยสังคมประเทศเราคนที่รวยที่สุดมันไม่เคยบริจาคอะไรเลย นะคนที่รวยที่สุดในประเทศเราดู มันไม่บริจาคมันซื้อทรัพย์สินซื้อตึกซื้ออะไรต่างๆขยายกิจการมันรวยมันอยู่คนเดียวในประเทศเนี่ยประเทศเรา แสดงให้เห็นว่าเศรษฐีคนไทยนี่เห็นแก่ตัวไม่เหมือนเศรษฐีต่างประเทศ เนี่ยบริจาคฮะอินเดียนะฮะ นะชื่อนายอาซิมเพมจีโอ้โหเป็นไง นะ เศรษฐีคนไทยมีแต่เอาเปรียบ นะครับมันไม่ได้คิดจะบริจาคอะไรเศรษฐีต่างประเทศเนี่ยดูเขาบริจาค นะครับ โอ้โหมหาศาลเลย โอนหุ้น 34% เนี่ย ให้ตัวเองมี 100% โอนให้ 34% เนี่ยนะให้มูลนิธิการกุศล นะคนนี้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยอันดับ2ของอินเดียบริจาคเงินแก่มูลนิธิฮะ นะครับ คนนี้อายุเท่าไหร่ครับ73ครับ โอ้โหคนเราเนี่ย ประเทศเรามีไหมคนอย่างนี้ไม่มี หายาก นะทำไมเป็นงั้น นะครับเนี่ยข่าว แมทธิว FC จากอเมริการอลุ้นคดีหวย30ล้านอยู่ครับ ธานิสวรรณนะครับก็ไม่รู้ใครจะแพ้ชนะนะครับ ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับปรีชาหรือจรูญชนะเราไม่ได้ประโยชน์อะไร เราแค่ติดตามว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่ต้องไป ถือหางอะไรเยอะ นะสองคนเราก็ไม่รู้ว่าใช่เจ้าของหวยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ต้องรอศาลตัดสิน นะ ปรีชาก็พยานเยอะรู้เห็นเยอะจรูญก็จำหน้าคนขายไม่ได้เพราะฉะนั้น อย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านทิติราชพูดทั้งสองฝ่ายมีเหตุอันควรสงสัยทั้งคู่ <laughs> นะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ศาลจะตัดสินอย่างไร นะอยากจะรู้เหมือนกันว่าระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูญเนี่ยใครจะชนะหรือแพ้ก็อยากรู้อะ อยากรู้นะก็ไม่ได้เชียร์ใครละครับ นะก็อยากจะรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ย สลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นของครูปรีชาหรือหมวดจรูญผมก็อยากจะรู้นะแต่ เราไม่ต้องไปเชียร์อะไรเยอะหรอก เราไม่รู้ความจริงหรอกว่าครูปรีชาเนี่ยเขาถูกหวยจริงหรือเปล่า แล้วหวยหายไหมหรือว่าหมวดจรูญไปซื้อมาจากไหนเราไม่รู้หรอกความจริงเป็นยังไงนะคงไม่มีใครพูดความจริงหรอกเพราะมันเป็นคดีความในศาลทุกคนก็จะคิดอย่างเดียวคือทำอย่างไร ข้าถึงจะชนะ เราไม่ต้องไปนั่งฟัง คู่กรณีทั้งสองฝ่ายพูดหรอกเราแค่ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วดูว่าศาลตัดสินยังไงดีกว่า เพราะไอ้สิ่งที่มันมานั่งเถียงกันเนี่ยทางโซเชียลเนี่ยศาลเขาไม่ได้เอาไปประกอบการพิจารณา นะไอ้ที่ออกทีวีอะไรกันเนี่ยออกรายการนั้นรายการนี้รายการกรรชัยรายการ จอมขวัญรายการพุทธะอะไรเนี่ยศาลเขาไม่ได้เอาไปคิดไปอะไรหรอก นะเพราะคนเนี่ยเวลาจะมาออกทีวีไม่ว่าจะเป็นหมวดจรูญครูปรีชา ทุกคนก็รู้ล่วงหน้า พอรู้ล่วงหน้าทุกคนก็มีทนายความ นะก็แต่งเติมเสริมแต่งกันมา วางแผนซักซ้อมกันมาทำสคริปต์กันมาไอสิ่งที่ไปพูดออกสื่อเนี่ย นะก็มันไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดหรอกเชื่อผมเถอะทุกคนก็วางแผนกันมา จะมาออกทีวีก็มันเป็นคดีความมีทนายก็ต้องคอยเสี่ยมคอยสอนกันมาทุกคนน่ะอันนี้เป็นเรื่องความจริงอ่ะ นะแล้วก็ นักกฎหมายหรือทนายความเนี่ยจะเสี่ยมจะสอนให้พูดเรื่องจริงทั้งหมด หรือบางส่วน เราก็ไม่มีใครรู้อ่ะเพราะว่าการมาออกทีวีมันต้องวางแผนกันมาก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆมาออกทีวีก็ต้องซ้อมกันเฮ้ยจะพูดยังไงเอ้าทนายว่ายังไงอะไรต่างมันต้องคิดต้องวางแผนมาเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆอะไรต่างๆที่มันพูด ในขณะออกทีวีเนี่ย นะมันก็คือ มีการซ้อมมาแล้วมันก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมดเอาแค่นี้ นะอย่างที่ผม เรียนให้ทราบ นะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ความจริงมัน ไม่มีใครรู้นอกจากไอ้สองคนนี่แหละครูปรีชากับหมวดจรูญเนี่ยรู้ดีว่าใครจะเป็นเจ้าของสลาก นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถรู้ได้ส่วนไอ้คลิปเสียง 4,500 คลิป ถ้าฝ่ายทางปรีชาเขาไม่ยอมรับ ทางฝ่ายจรูญก็จะทำยังไงล่ะครับจะเพื่อให้เห็นว่าเป็นเสียงเขา อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่จะต้องคิดกันต่อไปเพราะเราไปดูแนวคำตัดสินของศาลฎีกาเนี่ยถ้าเขาไม่ยอมรับเนี่ย มันก็ยากหน่อย นะครับนะถึงนะครับ นะฮะมันก็ต้องจะกลายเป็นศูนย์เลยหรือเปล่าไม่มีประโยชน์เลยไหมหรือจะทำยังไงก็แล้วแต่ฝีมือของทนายความทั้งสองฝั่ง ว่าคุณจะทำอะไรแบบไหนยังไงก็ว่ากันไปทนายความทั้งสองฝั่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดี หวย30 ล้านเนี่ย ถ้าใครบอกว่าตัวเองจะชนะแน่นอนเนี่ยผมว่าโม้ส่วนตัวนะ คุณมีโอกาสแพ้แล้วคุณก็มีโอกาสชนะ อย่าไปโม้มากพอโม้ไปโม้มาแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันจะหมา จะเสียผู้เสียคนเชื่อผมเถอะ นะ เราก็มองโลกแบบกลางๆนะครับ นะเราไม่รู้ว่าใครระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูญใครจะชนะมันไม่สามารถจะรู้ได้ นะครับ มันไม่สามารถจะรู้ได้อะว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะ นะครับมันไม่สามารถบอกได้อะนะมันบอกไม่ได้ว่าใครจะแพ้ชนะ นะอย่าโม้เยอะทั้งสองฝ่าย ถ้าโม้เยอะไปเนี่ยก็แพ้ก็หมา นะครับจะไม่มีที่ยืนในสังคม นะครับเพราะว่าอะไรอะไรในศาลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ นอกจากพยานหลักฐานแล้วยังมีเรื่องความสามารถของทนายต่างๆอีก นะทนายบางคนเนี่ยพยานหลักฐานอาจจะน้อยแต่มีความสามารถ เยอะ สามารถทำพยานหลักฐานที่มีข้อจำกัดให้มันมีประสิทธิภาพได้ นะครับและการค้นหาพยานหลักฐานเนี่ยนอกจากพยานหลักฐานที่เรามีแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถค้นจาก คู่กรณีได้อีกมันมีเทคนิคอะไรเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสามารถทนายและพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันต้องควบคู่กันในคดีหวย30 ล้านอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง นะครับ คุณหมูบอกอาจารย์คุยเรื่องลีน่าจังกับรปภ.นิดนึงค่ะได้ครับ ลีน่าจังเนี่ยเขาก็เป็นคนเออาโวยวายใครๆก็รู้ทั้งบ้านทั้งเมือง เขาเป็นนักกฎหมายผมก็รู้จักเขาดีเขาก็ไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเสร็จแล้วมันก็โดนตรวจกระเป๋า แล้วเขาก็แต่งตัวเป็นพวกไฮโซกระเป๋ากระเป๋าเยอะแยะเนี่ยรปภ.ก็เลยไปขอตรวจแต่เขามองว่า เขาเนี่ยแต่งตัวดีหน้าตาไม่เหมือนโจรทำไมต้องมาค้นเขาไม่มีมารยาท กระทบสิทธิ์ส่วนตัวเขาซึ่งข้ออ้างของคุณลีน่าจังเนี่ยมันก็ฟังขึ้นเพราะการที่รปภ.เนี่ยจะตรวจเนี่ยมันก็ต้องสุ่มตรวจเฉพาะบางคนที่น่าสงสัย ลีน่าจังก็บอกว่าหน้าตาเขาเนี่ยก็ไฮโซเป็นเศรษฐีอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆมาตรวจกระเป๋าเขา คนอื่นที่เดินผ่านมาไม่เห็นตรวจ มันเลือกปฏิบัติเนี่ยไม่เท่าเทียมกันเนี่ย เลือกตรวจเขาอะเหมือนเขาเป็นโจรเขาว่าอายอะมาละเมิดสิทธิ์ ข้ออ้างลีน่าจังก็น่าสนใจนะครับ นะเขาก็เป็นคนดังเป็นเน็ตไอดอลมีตังบ้านราคา190 ล้านอะไรเขาว่าเพชรทองเยอะแยะอะไรว่าไป มันก็เป็นระบบ รักษาความปลอดภัยของห้างเซ็นทรัลเวิลด์ต้องไปพัฒนานะครับ นะทุกคนต้องไปคิดดูนะครับว่าการที่คุณจะไปตรวจกระเป๋าใครเนี่ยคุณต้องดูว่ามันดูแล้วบุคคลนะมันดูหน้าตาน่าสงสัยไหม ถ้าเขาเป็นคนแบบไฮโซคุณหญิงคุณนาย อย่างลีน่าจังเนี่ยดูก็รู้ว่าเป็นคนมีเงินเนี่ยหน้าตาแก เศรษฐีเนี่ยแต่ปากแกอาจจะร้ายหน่อย <laughs> ใครไม่ได้เป็นลูกค้าก็ต้องระวังหน่อยเนี่ยนะเพราะว่าแกปากร้ายแต่ใจดีลึกๆพี่ลีน่าเนี่ยเป็นคนใจดีนะผมรู้จักดีฮะ เคยไปออกทีวีด้วยกันหลายครั้งแกเป็นคนน่ารัก นะลึกๆไม่มีอะไรแกจะปากอย่างนั้นเนี่ย นะแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกแกไม่ได้บ้า ความรู้ทางกฎหมายก็ดีเวลาจะออกรายการทีวีเนี่ยแกทำการบ้านดีผมยืนยันเลยเพราะว่าผมออกทีวีกับแกหลายครั้งแล้วผมก็เคยแนะนำให้ไปออกหลายช่องอ่ะ ปากแกตรงไปตรงมาปากร้ายหน่อยแต่ใจดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามข่าวเนี่ย ลีน่าจังเขาก็เลยโมโหมาตรวจอะไรตะค้นละเมิดสิทธิ์เขาอะ เขาเศรษฐีอะพูดง่ายเขาก็เลยไลฟ์สดตรงนั้นเลยให้รปภ.ขอโทษ นะครับแล้วทำไปทำมาก็สุดท้ายก็บริษัทรปภ.ก็ ไปตำหนิไอ้คนเนี้ย และไอ้คนนี้ก็เลยลาออกไปอะเด็กคนเนี้ยเขาไม่ได้ไปไล่ออก เข้าใจไหมเรื่องก็มีแค่เนี้ย ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยผมก็เคยไป ซื้อเครื่องสำอางในห้างดังๆแบบเนี้ย แล้วเสร็จแล้วพอเดินออกมาปุ๊บก็มีอยู่รปภ.ผู้หญิงมาลุมเลยขอตรวจขอตรวจเลยผมก็อายเลยเนี่ย นะแล้วก็ไม่ขอโทษผมด้วยทั้งที่ผมไม่ได้ขโมยของอะไรเลยเนี่ยแบบนี้มันก็ทำให้เราเสียภาพลักษณ์อ่ะ คือคุณจะตรวจใครแล้วคุณต้องคิดต้องดูอะไรแล้วคุณก็ไม่ขอโทษไม่อะไรอย่างที่ผมบอกอะฝรั่งเขาเคยฟ้อง อยู่ดีๆมาตรวจมาอะไร เขาเนี่ย ได้รับความเสียหายเนี่ยเขาก็ฟ้อง เข้าใจไหมฟ้องเรียกค่าเสียหายมีแล้วฟ้องห้าง มันเป็นการละเมิดสิทธิลูกค้า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็แล้วแต่มุมมองนะ แล้วแต่มุมมองแต่ถ้าในมุมมองผู้บริโภคเนี่ยการจะตรวจจะอะไรคุณก็ต้อง สุ่มตรวจเฉพาะคนที่มันดูแล้วน่าสงสัย คนไม่น่าสงสัยคุณจะไปนั่นแหละผมก็โดนมาแล้วผมก็ไม่พอใจผมก็ด่าเลยอะด่าเสียหมาตรงนั้นเลยอะนะผมด่าเลยผมซื้อของตั้งหลายพันน่ะแล้วอยู่ดีๆก็มาตรวจค้นเหมือนทำนองผมจะ ขโมยของอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ขอโทษเลยนะ เร็วน่าดูผมก็ด่าแต่ผมก็ไม่ได้ฟ้องผมไม่มีเวลามานั่งฟ้องอะไรใคร นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง <laughs> แล้วมันก็สงสัยแล้วกันนะว่าเด็กวัยรุ่นที่เป็นรปภ.นี่ไม่รู้จักป้าลีน่าหรือไง นะใครเล่นโซเชียลก็ต้องรู้จักเลยว่าเธอดังนะเป็นเน็ตไอดอล นะแล้วใครไปยุ่งกับแกนี่ก็ ผวา ผมเห็นแล้วต้องเดินหลีกเลยพูดง่ายนะ <laughs> ปากแกนี่ไม่ต้องพูดถึงก็ยิ่งกว่าตะไคร้ นะครับ ดิฉันอะไรมะยมตื่นตี 3 ตี 4มาดูอาจารย์ไลฟ์สดฟังแล้วก็เพลินดีอาจารย์คุยเป็นกันเองแรกๆไม่ชอบ เพราะเรื่องหวยครูปรีชาฟังนานๆจึงรู้ว่าไม่มีใครถูกตลอด นะมันมีถูกต้องกับถูกใจมีสองหลัง ปัญญา คดีลูกนายห้างกระทิงแดงขับรถชนตำรวจตายไปถึงไหนแล้วมันไปถึงไหนอะแต่เขาบอกแล้วรวยแล้วไม่ต้องติดคุกไง รวยแล้วไม่ต้องติดคุก เนี่ยคดีนี้แหละมันสะท้อนเลยรวยแล้วไม่ต้องติดคุก นะครับเพราะอะไร มันรวยปุ๊บมันรู้ว่าจะมีหมายจับมันก็หนีออกนอกไปเนี่ยลูกนายห้างเนี่ยนะครับ นะพอรวยเสร็จแล้วมันก็หนีออกนอกก็จับไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ที่เขาบอกว่ารวยแล้วไม่ต้องติดคุกก็คดีนี้แหละครับก็เนี่ยขับรถชนตำรวจทองหล่อตายเนี่ย นะเข้าใจนะ ตอนนี้ก็เหลือวันพุธนี่แหละวันที่19เนี่ยจริงๆผมว่างนะผมอยากจะไปฟังนะที่จังหวัดกาญเนี่ยว่าสรุปแล้วเปรมชัยติดคุกไหม เพราะว่าผมอยากจะพัฒนารายการผมเนี่ยจากเดิมเนี่ยมานั่งพูดนั่ง เห่านั่งหอนอยู่อย่างเงี้ยคนเดียวเนี่ยจะเปลี่ยนมาโทรมา <laughs> มีเรื่องอะไรของมันว่าหนุ่มดำช่อง3นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็โทรกลับไปหนุ่มดำ ผมก็อยากจะส่งผู้สื่อข่าวของผมเนี่ยไปทำข่าวนะครับวันตัดสินเนี่ย นะเอามาทำให้มันมีสีสันน่ะให้ Facebook ของผมเนี่ยมันดูน่าสนใจ นะครับแต่ไม่ต้องการอะไรจากใครหรอกเนี่ยกำลังคิดอยู่ นะแต่คราวนี้การเดินทางไปทำข่าวไป รายงานถึงที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็มีต้นทุนมีค่าน้ำมันค่าเบี้ยเลี้ยงลูกน้องเนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ย มันจะไปเอางบประมาณมาจากไหนกำลังคิดอยู่เหมือนกัน นะครับก็ส่งเลยคนของเราไปเลยนะวันนี้มีคดีอะไรไปลงพักที่ไหนเราส่งคนไปเลยครับ นะเรารายงานจากที่เกิดเหตุเลยกำลังคิดนะ แล้วเราก็แบบไงวิพากษ์วิจารณ์ตามสไตล์ของเราเนี่ยเหมือนทีวีเขาทำเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำ หมดเวลาแล้วพอดีกว่านะเที่ยงนะ เดี๋ยวก็ลากันทั้งวิทยุแล้วก็ลาทั้ง Facebook เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ